ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ทุกท่านค่ะ และต่อไปขออนุญาตแนะนำบริบททั่วไปของโรงเรียนวัดอู่ยา โรงเรียนวัดอู่ยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลดอนกำยาน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 เดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านลาดตะนวล สร้างเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 เป็นอาคารชั่วคราว หลังคามุงแฝก มีนักเรียนในปีก่อตั้งจำนวน 56 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 12 คน แบ่งออกเป็นข้าราชการครู 8 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2567 ทั้งสิ้น 100 คนค่ะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบันได้แก่ นางสาวศศิประภาพันเผือก ลำดับถัดไปจะเป็นผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรฐาน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งในปีการศึกษานี้ โรงเรียนวัดอู่ยาเข้ารับการประเมินในระดับเพชรค่ะ ด้านแรก ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีห้องเรียนเข้าร่วมทั้งหมด 3 ห้องเรียน ผลการดำเนินงานห้องเรียนนั้นคิดเป็นร้อยละ 100 อยู่ในระดับดีเด่นค่ะ 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว โรงเรียนวัดอู่ยา ได้กำหนดให้มีการประเมินผลงานห้องเรียนสีขาว เพื่อมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวที่มีผลการประเมินดีเด่นจำนวน 5 ครั้งต่อปีการศึกษา เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวให้แก่นักเรียนและคุณครูประจำชั้น 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ นักเรียนดูแลช่วยเหลือไม่ให้เพื่อนสูบบุหรี่ และมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด อาทิเช่น กิจกรรมดนตรีไทย กิจกรรมดนตรีสากล และโครงการเพาะเห็ดนางฟ้า เป็นต้นค่ะ มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อให้การดำเนินงานคัดกรองนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างครอบคลุมทุกด้านนั้น โรงเรียนวัดอู่ยาได้ดำเนินการเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ ทุกคน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนวัดอุยาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง จำนวน 2 ภาคเรียน โดยคัดกรองนักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวน 72 คน ผลการคัดกรองไม่พบกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า นักเรียนเป็นกลุ่มปลอด คิดเป็นร้อยละ 100 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบคาทัส โรงเรียนวัดอุยาได้ดำเนินการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดของนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง และได้ดำเนินการรายงานผลส่งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 ค่ะ ในอนาคต หากมีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับผู้มีความประพฤติในการใช้ยา ทางโรงเรียนก็จะมีจิตสังคมบำบัดในโรงเรียน